ตามมานะขยับตาม เด็ดจริงๆร่องนี้ยอมรับเลย โคตรเด็ดอะ น้ำมันแบบ ใช้ได้เลยแต่ร้อนชิบหาย ยังเดือดอะร่องเนี่ย โอ้ ตีก็จะเอา เนี่ยปลาอยู่เนี่ยเฮ้ยตาม เอาตัวนี้ก่อน ตามมา ให้สวยนะ โดนอีกแล้ว โอ้ยปลาผอมไม่หาเอ้ยเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยมันไป กัดเป็นเจ้ายักษ์ยางครับผมนี่ครับ ใส่เข้าไปหรือปล่อยมันไปครับผม โอเค ไอ้ห่าเอ้ย ซัดเต็มแรง ปลาดาบ สุดยอดมากครับผมเจ้ายักษ์ยาง